จูฬตัณหาสังขยสูตร ว่าด้วยข้อปฏิบัติธรรมเป็นที่สิ้นตัณหา พระไตรปิฎกไทยฉบับหลวงเล่มที่ สิบสอง ข้อที่ สี่ร้อยสามสิบสาม ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่ปราสาทแห่งมิคารมารดา มหาอุบาสิกาวิสาขา ผู้เป็นดังมารดาแห่งมิคาระเศรษฐี ในวิหารบุพาราม เขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นท้าวสักกะจอมเทพ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้ว ได้ยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นยืนเรียบร้อยแล้ว ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ กล่าวโดยย่อ ด้วยข้อปฏิบัติเพียงเท่าไร ภิกษุชื่อว่า น้อมไปแล้วในธรรมเป็นที่สิ้นแห่งตัณหา มีความสำเร็จล่วงส่วน มีความปลอดโปร่งจากกิเลส เป็นเครื่องประกอบล่วงส่วน เป็นพรหมจารีล่วงส่วน มีที่สุดล่วงส่วน เป็นผู้ประเสริฐกว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนจอมเทพ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ได้สดับว่าธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดมั่น ถ้าข้อนี้ภิกษุได้สดับแล้วอย่างนี้ ภิกษุนั้นย่อมรู้ยิ่งซึ่งธรรมทั้งปวง ครั้นรู้ยิ่งซึ่งธรรมทั้งปวงแล้ว ย่อมทราบชัดธรรมทั้งปวง ครั้นทราบชัดธรรมทั้งปวงแล้ว ย่อมกำหนดรู้ธรรมทั้งปวง ครั้นกำหนดรู้ธรรมทั้งปวงแล้ว เธอได้เสวยเวทนาอย่างใดอย่างหนึ่ง สุขก็ดี ทุกข์ก็ดี มิใช่ทุกข์ มิใช่สุขก็ดี เธอย่อมพิจารณาเห็นว่าไม่เที่ยง พิจารณาเห็นความหน่าย พิจารณาเห็นความดับ พิจารณาเห็นความสละคืนในเวทนาทั้งหลายนั้น เมื่อพิจารณาเห็นดังนั้น ย่อมไม่ยึดมั่นสิ่งอะไรอะไรในโลก เมื่อไม่ยึดมั่น ย่อมไม่สะดุ้งหวาดหวั่น เมื่อไม่สะดุ้งหวาดหวั่น ย่อมดับกิเลสให้สงบได้เฉพาะตัว และทราบชัดว่า ชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่ได้มี ดังนี้ ดูก่อนจอมเทพ กล่าวโดยย่อ ด้วยข้อปฏิบัติเท่านี้แล ภิกษุชื่อว่าน้อมไปในธรรมเป็นที่สิ้นแห่งตัณหา มีความสำเร็จล่วงส่วน มีความปลอดโปร่ง จากกิเลสเป็นเครื่องประกอบล่วงส่วน เป็นพรหมจารีล่วงส่วน มีที่สุดล่วงส่วน เป็นผู้ประเสริฐกว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ลำดับนั้น ท้าวสักกะจอมเทพชื่นชมยินดีพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาค ถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาค ทำประทักษิณและหายไปในที่นั้นนั่นเอง ท้าวสักกะเข้าไปเยี่ยมพระ มหาโมคคัลลานะ ครั้งนั้น ท่านพระมหาโมคคัลลา นั่งอยู่ไม่ไกล พระผู้มีพระภาคได้มีความดำริว่าท้าวสักกะนั้นทราบความพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคแล้ว จึงยินดีหรือว่าไม่ทราบก็ยินดีถ้ากระไรเราพึงรู้เรื่องท้าวสักกะ ทราบความพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคแล้วจึงยินดีหรือว่าไม่ทราบแล้วก็ยินดี ลำดับนั้นท่านพระมหาโมคคัลลาได้หายไปในปราสาทของมิคารมารดาในวิหารบุพารามปรากฏในหมู่เทวดาชั้นดาวดึงส์ประหนึ่งว่าบุรุษที่กำลังเหยียดแขน ถึงออกไปหรืองอแขนที่เหยียดเข้ามาฉะนั้น สมัยนั้นท้าวสักกะจอมเทพกำลังอิ่มเอิบ พร้อมพรั่งบำเรออยู่ ด้วยทิพยดนตรีห้าร้อยในสวนดอกบุญทริกล้วน ท้าวเธอได้เห็นท่านพระมหาโมคคัลลา มาอยู่แต่ที่ไกลจึงได้หยุดเสียงทิพยดนตรีห้าร้อยไว้ แล้วก็เข้าไปหาท่านพระมหาโมคคัลลาแล้วกล่าวว่าข้าแต่พระ โมคคัลลาผู้นิรทุกข์นิมนต์มาเถิดท่านมาดีแล้ว นานแล้วท่านได้ทำปริยายเพื่อจะมาในที่นี้นิมนต์นั่งเถิด อาสนะนี้แต่งตั้งไว้แล้ว ท่านพระโมคคัลลานั่งบนอาสนะที่แต่งตั้งไว้แล้ว ส่วนท้าวสักกะจอมเทพก็ถืออาสนะต่ำแห่งหนึ่ง นั่งอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ท่านพระโมคคัลลาได้ถามท้าวสักกะผู้นั่งอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งว่าดูก่อนท้าวโกสี พระผู้มีพระภาคได้ตรัสถึงความ น้อมไปในธรรมเป็นที่สิ้นแห่งตัณหาโดยย่อแก่ท่านอย่างไร ขอโอกาสเถิด แม้ข้าพเจ้าจะขอมีส่วนเพื่อจะฟังกถานั้น ท้าวสักกะตรัสว่า ข้าแต่ท่านโมคคัลลาข้าพเจ้ามีกิจมากมีธุระที่จะต้องทำมากทั้งธุระส่วนตัวทั้งธุระของพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์พระภาสิทธิ์ใดที่ข้าพเจ้าฟังแล้วลืมเสียแล้วเร็วพลัน พระภาสิทธิ์นั้น ท่านฟังดีเรียนดีทำไว้ในใจดีทรงไว้ดีแล้ว ข้าแต่พระโมคคัลลาเรื่องเคยมีมาแล้วสงครามระหว่างเทวดาและอสูรได้ประชิดกันแล้วในสงครามนั้นพวกเทวดาชนะพวกอสูรแพ้ข้าพเจ้าชนะ เทวาสุรสงครามเสร็จสิ้นแล้วกลับจากสงครามนั้นแล้ว ให้สร้างเวชยันตปราสาท เวชยันตปราสาทมีร้อยชั้นในชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง มีกูตาคารเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยในกูตาคารแห่งหนึ่งแห่งหนึ่งมีนางอัปสรเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยนางอัปสรผู้หนึ่งมีเทพธิดาผู้บำเรอเจ็ดร้อยเจ็ดร้อย ข้าแต่ท่านพระโมคคัลลา ท่านปรารถนาเพื่อจะชมสถานที่น่ารื่นรมแห่งเวชยันตปราสาทหรือไม่ ท่านพระมหาโมคคัลลารับด้วยดุษณีภาพ พระโมคคัลลายกย่องเวชยันตปราสาทครั้งนั้นท้าวสักกะจอมเทพ และท้าวเวสสวรรณมหาราชนิมนต์ท่านพระมหาโมคคัลลาออกหน้าแล้วก็เข้าไปยังเวชยันตปราสาท พวกเทพธิดาผู้บำเรอของท้าวสักกะ เห็นท่านพระมหาโมคคัลลามาอยู่แต่ที่ไกล เกรงกลัวละอายอยู่ ก็เข้าสู่ห้องเล็กของตนของตน คล้ายกับว่าหญิงสะใภ้เห็นพ่อผัว ก็เกรงกลัวละอายอยู่ ฉะนั้น ครั้งนั้นท้าวสักกะจอมเทพ และท้าวเวสสวรรณมหาราช เมื่อให้ท่านพระมหาโมคคัลลาเที่ยวเดินไปในเวชยันตปราสาท ได้ตรัสว่า ข้าแต่ท่านพระโมคคัลลา ขอท่านจงดูสถานที่น่ารื่นรมแห่งเวชยันตปราสาท แม้นี้ของท่านจงดูสถานที่น่ารื่นรมแห่งเวชยันตปราสาทแม้นี้ ท่านพระมหาโมคคัลลากล่าวว่าสถานที่น่ารื่นรมของท่านท้าวโกสีนี้ ย่อมงดงามเหมือนสถานที่ของผู้ที่ได้ทำบุญไว้ในปางก่อน แม้มนุษย์ทั้งหลายเห็นสถานที่น่ารื่นรมไหนๆเข้าแล้ว กล่าวกันว่างามจริง ดุจสถานที่น่ารื่นรมของพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ ในขณะนั้นพระมหาโมคคัลลาได้มีความดำริว่า ท้าวสักกะนี้เป็นผู้ประมาทอยู่มาก ถ้ากระไรเราพึงให้ท้าวสักกะนี้สังเวชเถิด จึงบันดาลอิทธาภิสังขาร เอาหัวแม่เท้ากดเวชยันตปราสาท เขย่าให้สั่นสะท้านหวั่นไหว ทันใดนั้น ท้าวสักกะจอมเทพ ท้าวเวสสวรรณมหาราช และพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์มีความประหลาดมหัศจรรย์จิต กล่าวกันว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลาย นี้เป็นความประหลาดอัศจรรย์ พระสมณะมีฤทธิ์มาก อานุภาพมาก เอาหัวแม่เท้ากดทิพยพิภพเขย่าให้สั่นสะท้านหวั่นไหวได้ ตรัสความน้อมไปในธรรมเป็นที่สิ้นตัณหา ครั้งท่านพระมหาโมคคัลลาทราบว่าท้าวสักกะจอมเทพมีความสลดจิตขนลุกแล้ว จึงถามว่าดูก่อนท้าวโกสี พระผู้มีพระภาคได้ตรัสความน้อมไปในธรรมเป็นที่สิ้นแห่งตัณหา โดยย่นย่ออย่างไร ขอโอกาสเถิด แม้ข้าพเจ้าจะขอมีส่วนเพื่อฟังคาถานั้น ท้าวสักกะจึงตรัสว่า ข้าแต่ท่านพระโมคคัลลาผู้นิรทุกข์ ข้าพเจ้าจะเล่าถวาย ข้าพเจ้าเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถวายอภิวาทแล้ว จึงได้ยืนณที่โคนส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้ทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ กล่าวโดยย่อ ด้วยข้อปฏิบัติเพียงเท่าไร ภิกษุชื่อว่า น้อมไปแล้วในธรรมเป็นที่สิ้นแห่งตัณหา มีความสำเร็จล่วงส่วน มีความปลอดโปร่งจากกิเลสเป็นเครื่องประกอบล่วงส่วน เป็นพรหมจารีล่วงส่วน มีที่สุดล่วงส่วน เป็นผู้ประเสริฐกว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เมื่อข้าพเจ้าทูลถามอย่างนี้แล้ว พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนจอมเทพ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ได้สดับว่าธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดมั่น ถ้าข้อนั้นภิกษุได้สดับแล้ว ภิกษุนั้นย่อมรู้ยิ่งธรรมทั้งปวง ครั้นรู้ยิ่งธรรมทั้งปวงแล้ว ย่อมทราบชัดธรรมทั้งปวง ครั้นทราบชัดธรรมทั้งปวงแล้ว ย่อมกำหนดรู้ธรรมทั้งปวง